ตะลึงสาวสวยแต่เจ้าที่แรงมาก พี่ตะวันถึงกับพูดไม่ออก เจ๊ไฝเจ้าเก่าเวลาเดิมมาแล้วค่ะ โอ้ยวันนี้เจ๊ขอขำส่งท้าย อี พี สุดท้าย คือแบบพี่ตะวันตะลึง แต่เจ้าที่แรงแรง พูดเลยว่าแรงระดับที่ต้องเรียกรถพยาบาลมาหามกันเลยทีเดียว เหตุการณ์มันเริ่มตรงนี้แหละค่ะ อยู่ดีๆ ก็มีสาวสวยเดินหลงทางมา โอ้โห พี่ตะวันของเรานะ ตะลึงจ้า สายตานี่แบบเหมือนเห็นนางฟ้าตกสวรรค์เลยลูก แต่พอจะอ้าปากพูด แฟนมาแบบยังไม่ทันได้ตอบ เจ้าที่แรงจริงๆจ้า เปิดประโยคในตำนานที่นี่สวยมากเลย แต่เจ้าที่เขาแรงจ้า เจ๊ให้สิบสิบสิบไปเลย เพราะแรงไม่ไหว ใครจะไปคิดว่าคำว่าเจ้าที่แรงจะกลายเป็นสัญญาณเตือนภัยสำหรับคนมีแฟน และคือเจ้าที่บ้านนี้ไม่ได้แรงธรรมดานะคะ แรงแบบมีพลังพิเศษ พื้นที่เป็นของส่วนบุคคล ส่วนพี่ตะวันเป็นของไอร่าแค่คนเดียว เจ๊ขอปรบมือให้คนเขียนบทดังๆ น่ารักแต่แอบดุ มีทั้ง feel หึงหวง และคุมโทนได้ครบจ้า ไม่มีใครสวยไปกว่าแฟนพี่แล้ว โดนประโยคนี้ พูดแล้วเจ๊เขินแทนนะคะ หลิงหลิง พูดถูกต้องมากค่ะลูก น้องออมคือสวยสดใสธรรมชาติ จนพี่ตะวันละลาย แต่เดี๋ยวก่อนนะ มีคนแซวแรงกว่าอีก แรกๆในบท หลังๆนอกบท เจ๊ขอกราบคนพูดสามที เพราะบอกเลยว่าความเคมีไม่ธรรมดาจริงๆ สายตาพี่ตะวันมันไม่ใช่แค่ในบทนะลูก มันมีแววของความจริงอยู่เด้อ น้องไอร่านี่ก็ไวเหมือนสัญญาณ ห้าจี พอเห็นพี่ตะวันมองสาวสวยเท่านั้นแหละ รีบมาตอบ รีบมากอด รีบจองพื้นที่ทันที โอ้โห หวงเคินเบอร์ค่ะ แต่น่าเอ็นดูมาก เจ๊ไฝรักเลยคู่นี้ ตอนจบนี่ก็ไม่วาย ทิ้งความน่ารักไว้ให้คนดูอารมณ์ค้างอีก คือเจ๊ดูแล้วพูดเลย เจ้าที่แรง แต่คนเขียนบทแรงกว่า แอบเขียนให้เราจิกหมอนทั้งตอนเลยจ้า และที่ชอบมากคือความคอมเมนต์ของแฟนๆ ชีวิตจริงชัดๆ ถนนส่วนบุคคล และบุคคลก็มีเจ้าของแล้วด้วย คือพูดตรงมากแม่ เรียกได้ว่าเจ้าที่แรงแต่หัวใจแรงกว่า เรื่องต่อไป เจ๊ขอเถอะ ขอแบบพี่หลิงเจ้าชู้หน่อย ตามงอน้องออมแบบแซ่บๆ อยากเห็นมุมนี้บ้าง เจ๊ว่ามันต้องปังแน่นอน ขอให้คนเขียนบทช่วยหน่อยเถอะนะคะ ทีมงาน Only You The Series ได้ยินไหมคะ อี พี สุดท้ายนี้คือทั้งฮาทั้งหวาน ทั้งแรงครบสูตร เจ้าที่แรงจริง แต่เจ๊ว่าความรักของหลิงออม นี่แรงกว่าแน่ๆ ใครยังไม่ได้ดูเพียงเธอ Only You The Series อี พี สิบสี่ ไปดูเลยลูก รับรองจิกหมอนทั้งตอน แล้วอย่าลืมกลับมาคอมเมนต์กับเจ๊ด้วยนะ ว่าเจ้าที่แรงจริงอย่างที่เจ๊พูดไหม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เจ๊จะพาไปแซ่บทุกฉากหวานทุกตอน ที่นี่คือเจ๊ไฝบันเทิงจ้า